เนาะเขาก็สิมา ว่ามา มาอันนั้นนะมา ร้องเพลงมาหยังไงนะ นี่พี่น้องมาหน้ามาถึง เอ็ม บี เค Center นะมาฟ้าผล โอ้ย สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องวนา Channel เนาะเนาะ วันนี้เรามานาสิพาทุกคนย่างจากแต่สยามเนาะไป อ่า ห้างมาเมืองคองเนาะหรือว่า เอ็ม บี เค Center เนาะเนาะ ทีนี้ก็เป็นสถานีสยามเนาะเดี๋ยวจะย่างไปเนาะ พอลงมาแล้วก็ย่างทางนี้เนาะเนาะ ปึ๊บทางนี้ ถ้ากลางเมื่อคืนคนก็จะไล่นั่นเนาะ ถ้ากลางเมื่อคืนคนก็สิมาไล่ไล่เนาะ เดี๋ยวสิย่างเอาทางนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเขาลงมาทางเทิงเนาะเนาะ นี่เอา เขาจะย่างมาทางนี้เรื่อยๆเนาะ แต่วันนี้จะพยายามไปเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ เอ็ม บี เค Center เนาะเนาะ เดี๋ยววันหน้าจะไปขึ้นรถอยู่อันแล้ววันหน้าสิกลับห้องวันหน้าเนาะเนาะ เนาะ พอมาตอนนี้ปุ๊บ วัยรุ่นก็สิเริ่มไล่เนาะเนาะ วัยรุ่นแบบนะเขาก็สิย่าง ทางเพิ่งก็ประมาณนี้ เอาสิย่างไปเนาะเนาะ แต่ละร้านละร้านก็ แค่นี้ก็สิออกสไตล์แบบ Korea Korea หน่อยนิดนึงเนาะ หรือว่าเกาหลีญี่ปุ่นนั่นแหละพี่เนาะ คนก็สิเริ่มไล่แล้วไหมเนาะ เออ นี่เขาย่างออกมาแล้วปุ๊บเนาะ เพิ่นก็ทางนี้เพิ่นสิบ่มีรถเนาะ บ่มีรถเขาเนาะ อ่าแต่ว่าสิมีคนมาย่างหลิ้นหลายๆเนาะเพราะว่าเป็นสถานที่แบบวัยรุ่นนะนะ ที่สยามเนาะ ให้มันได้เบิ่งบรรยากาศเด้อ ถ้าเป็นปกติเนาะเขาก็สิมา ว่ามา มาอันนั้นนะมา ร้องเพลงมาอย่างนั้นนะ โอ้ลมแห้งลมแห้ง ลมแห้ง
สองร้อยบาทในราคารุ่นเกมหรือเป็นที่ ด้วย
เราอย่างไปเรื่อยๆเนาะเราเริ่มเห็น เอ็ม บี เค Center แล้วเนาะ
แพรวาสามารถร่วมงานได้เลยค่ะตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือบ่ายสาม รวมถึงนะคะเราก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้อีกด้วยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ซื้อสินค้า Nintendo Switch Orange Model ทุกรุ่นเลยหรือ Nintendo Switch ทุกรุ่นนะคะก็จะได้รับแผ่นเกมไปเลยค่ะหนึ่งแผ่นฟรีรวมถึงนะคะคุณก็จะได้รับนะคะไม่ว่าจะเป็น Gadget Special Package นั่นคือ gift box สุดเท่เป็นกล่องไม้สุดพิเศษเลยมีเฉพาะในงาน ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนี้เท่านั้นนะ รวมถึงท่านใดนะคะอยากจะได้เป็นกระเป๋าคาดเอว คาดเอวสุดเท่เลยนะคะใครอยากได้ มาที่ Nintendo
เออพี่น้องนี่ก็คล้ายๆกับ ญี่ปุ่นเนาะ เจแปนเนาะ แล้วก็ท่านนั้นจะเป็นรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าอ่าสยามเนาะ จะไปทางนั้นเนาะ แต่ตอนนี้น้องมันน่าจะพายางไปอ่า เอ พี เค Center เนาะมาย่าให้เบิ่งบรรยากาศข้างๆเนาะ คือแบบ อ่านี่แหละเคยมาถ่ายเบิ่งลายเทื่อแหละ ไปยางต่อเนาะยางมาทางนั้นปุ๊บ มาหน้ายางมาทางนั้นปุ๊บมาทางนี้นะปุ๊บ พอทางนี้ไปสิปิดถนนเนาะก็ยางสบายสบายเลย ยางไปเรื่อยๆ ถ้ามาแบบ มีวัยรุ่นออกมา แบบ โชว์ความสามารถเนาะแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันพฤหัสเนาะ นี่เป็นลานกิจกรรมนะของวัยรุ่น แต่ละซอยละซอยก็สิประมาณนะพี่น้อง พยายาม เอ็ม บี เค เนาะเริ่มเห็น เอ็ม บี เค Center เนาะ ตอนนี้วันหน้าเดินทางมาไกลจังหวัด เอ็ม บี เค เลยเห็นบ่พี่น้องใกล้ๆอ่ะ คือหางมาเมืองคองหรือ เอ็ม บี เค Center เนาะเนาะ ผู้รถมันใส่ลายเลย ง่ายบังเนาะ นี่ก็เป็นสยามสแคปนะ คนเราขึ้นไปเทิงก็ได้นะเนาะขึ้นไปถ่ายเออขึ้นไป ชมบรรยากาศอยู่เทิงอย่างนั้นก็ได้เนาะ แต่ว่าหน้าบ่ได้ขึ้นเนาะว่าหน้าสิให้เบิ่งบรรยากาศว่าหน้ายางมันตั้งแต่ อ่า สยามสแควร์เนาะไป เอ็ม บี เค Center ทางยางเป็นประมาณนี้เนาะ พูนมันยางมาทางนั้นเนาะ ยางมาทางนั้น นี่ เห็นเนาะเห็นแล้วบ่เห็นเนาะใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง โอ้ยไฟแซงไฟสองไฟสอง นี่พี่น้องมาหน้ามาถึง เอ็ม บี เค Center นะมาฟ้าผล โอ้ย นี่เป็นห้าง เอ็ม บี เค Center หรือห้างมาบุญคลองในที่คนไทยเอิ้นกันเนาะ เป็น เอ็ม บี เค Center ว้าวนะครับ สุดยอดอลังการเลยเนาะเนาะ วันนั้นยังไม่เคยถ่ายมุมมุมตอนกลางคืนนะตอนในข้างล่างไปสิได้พี่น้อง บรรยากาศ ไปนี่เดี๋ยววันนั้นจะพยายามขึ้นเทิงแล้วกันนะ อ่าสุดยอดเลย สุดยอดเลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นเขตอ่าถนน พญาไทแล้วเนาะผมว่าหน้ายางมาทางนั้นเนาะ เดี๋ยวญาติพยางขึ้นทั้งเทิงสิเนาะ ดูบรรยากาศ ตอนนี้มันน่ายางมาถึง เอ็ม บี เค Center แล้วเนาะ ไปมันน่าจะขึ้นไปเทิงนะแบบนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นแยกปทุมวันเองเนาะเห็นเนาะ ถ้าว่าน่าจำบ่ผิดแต่ สุดยอดเลยพี่น้องมันน่าขึ้นมาถึงเลย สติงกระดิ่งแมวเลย ว้าว อันนี้มันน่ายื่นอยู่ที่ เอ็ม บี เค Center เนาะอยู่ อ่าแถว เขาเรียกว่าสกายเวย์หรือสกายวอล์กสกายเวย์ป่ะ เพราะว่าอยู่ตรง ตรงนี้เนาะ รถก็หลายหลายนะแม่เนาะ เพราะพี่น้องย่างเขาคือสวยงามเลยเนาะ ปกติว่าน่าสิมาถ่ายแต่ตอนกลางเว้นเนาะ เนาะพี่น้องพี่น้องรถรถไฟฟ้า บี ที เอส เนาะ ว้าว จอยแท็กซันถนนรถข้างล่างก็หลายหลายเนาะ เทิงเทิงกันแลนเพราะว่านี่เป็น อ่า สนามกีฬาเนาะเป็นสถานีสนามกีฬาเป็นสถานีสุดท้ายเนาะ เพิ่นจอดเนาะเรียกว่าใกล้ๆก็เป็น ที่ว่าหน้ายางไม่เนาะพี่น้องว่าหน้ายางโค้งไปเลยเนาะ โค้งมาเลยเนาะ เดี๋ยวเรียกใกล้ๆเห็นไฟยิบยับมาเป็นอ่า สยามพารากอนเนาะถึงว่าหน้ายางโค้งมาแล้วเนาะ เออว่าหน้ายางโค้งมาเลยละ ไปนายเบิ่ง บรรยากาศ สุดยอดนี่พี่น้อง ว้าวพี่น้องสุดยอดเลย เดี๋ยวเราไปบอลที่ว่า ถ่ายรูปได้เนาะ มาถ้าได้ก็บ่เคยเบื่อพี่น้องเพราะงามแห้งเลย อ๋อตัว ข้างล่างเป็นแบบคนขายของกินเนาะเนาะ ซึ่งบ่น่าเดินมาแต่ตาบ่น่า ตอนนั้นบ่น่าเดินมาแต่ หยังวะ สไหนวะอ่าสามย่านมิตรทาวน์อ่ะ เขาจะย่างมาทางนู้นเนาะย่างย่างย่างมาทางนั้นเนาะ จะคือทางนั้นเนาะทีนี้บ่น่าย่างมาแต่ อ่าแต่สยามก็เลยมาทางนี้เนาะเนาะ บรรยากาศ งามแห้งเลยอยากให้พี่น้องมาเบิ่งเด้ สี่แยกใหญ่เนาะ ตรงกลางก็เป็นวงเวียนอยู่เนาะแล้วก็รถก็ แล่นลายเลยทางเทิงก็เป็นรถไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าสองสายแยกกันพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวรอแบงคอก แล้วก็ ที่มีคนมาถ่ายรูปหลายหลายนะพี่น้องนี่ นี่แหละพี่น้องกรุงเทพมหานครที่บ่น่าอยากให้ทุกคนมาเบิ่งมาชมเนาะเนาะ นี่ มันเป็นลานแบบลานเฮาย่างลิ้นเด้อพี่น้อง โอเค ตอนนี้ก็ยังก็ไม่ห่างได้เนาะ เอาพี่น้องทางนี้มุมทางนี้ไปไม่ใช่ได้ถ่ายเนาะเนาะ นี่พี่น้องก็คืองามแห้งเลยวันนี้ นี่บรรยากาศ ท่านนั้นก็เป็นหอศิลป์อ่าหอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเนาะเนาะ เนาะ หอศิลป์นะติดกันเลยนะติดกันเลยครับอะไร เอ็ม บี เค Center แค่นี้เสี่ยมกันเบิดเนาะเนี่ยก็เป็น ทางรถไฟฟ้าเนาะ มันน่ายางล้อมวงเลยเลย มีแบบเข้ามานั่งเล่นเนาะเนาะ มีแบบเข้ามานั่งเล่นนั่งยังเนาะ โอเคแล้วเนาะตอนนี้มาหน้านางอยู่ที่ เอ็ม บี เค Center แล้วก็ระหว่าง เอ็ม บี เค กับกับสยามดิสคัฟเวอรี่เนาะ แล้วก็คลิปนี้นะเนาะมาหน้าก็จบเพียงเท่านี้นะเนาะถ้าไม่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องมานา Channel นะน้องเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้มาหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ